ที่เขากระโดง ถ้าไปเจอที่อื่นก็อาจจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าที่นี่มันอาจจะ ฝนไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีนะครับมันก็จะ ลูกเล็กหน่อยนะครับเป็น ผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าเขาเรียกว่าต้นตะไก้ หรือตาไก้นะครับอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ใกล้ๆนะครับ ให้กล้องโฟกัสสักหน่อย โฟกัสยัง นี่นะครับ มีอยู่ เยอะเหมือนกันนะครับ ข้างบนนี่ก็มีนะครับ เป็นผลไม้ตามฤดูกาล เดี๋ยวจะลองเก็บมาสักลูกหนึ่งนะครับ กล้อง กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ แต่ก่อนนะครับตอนเป็นเด็กก็เคย เคยเก็บกินบ่อยอยู่ครับ ลูกอย่างนี้